ไปกับคุณครูเนี่ยค่ะนึง
แม่น้องก็
ถ่ายกับคุณครูเลยค่ะ
มีจะเที่ยวนี่ให้หนู
นี่จะถ่ายก็ยืนฝั่งนี้ถ่าย
เขาก็หันไปทาง
มื้อนี้ร้านกว้างสนามดีมาก ๆ เลยค่ะ สีมาปูสาดล้อม หลายแล้ว
มือซ้ายเอาไม่ให้ลงนะ มือซ้ายไปบนรถมือซ้ายเราไม่ให้ลงนะคะเราจะให้ทิ้งการลงแค่มือขวานะคะยกได้ไหมเราใช้มือตอนนี้เราเหลืออีก4ใบนะคะสำหรับแป้งน้ำน้องเด็กเลย
มื้อนี้ค่ะ บ้านพาน ตำบลพาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ บัตรหน้างาน 120 บาทค่ะ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันหลาย ๆ ค่ะ
แล้วไปเล่นกับพริกแกง
วัด
นะคะ
ขอโทรศัพท์หน่อย
ได้นะ
จำถูก
อย่านั่งเอ้ยสวัสดีครับ เราก็ไม่ได้แจกเสือเขาไปโหลด
แจกไม่ได้ค่ะไม่เป็น
นะคะ ก็จะได้20 บาทนะคะ วันนี้ใครที่อยากจะมาเล่นเกมกับเราค่ะ ใช่ค่ะ มาเลยค่ะมาเล่นเกมกับเราได้นะคะที่บูธกิจกรรมของที่อร่อยดีๆนะคะสำหรับใครที่
ไปบูธ
ขายเสื้อบ่
เดินทางมานะคะโอ้โหเรียกว่าวันนี้คนค่อนข้างมา
เดี๋ยวเพิ่นกันย่างมาให้
ไปกิน
หนาแน่นเลย
เปียกปูน
นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเรียกว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะกำลังเดินทางทยอยมา
ไปกวนเหรอ กวนเปียกปูน มาถ่ายถูก
รับรองว่าคืนนี้นะคะอบต.พานนะคะ แตกแน่นอนนะคะร้านแตกนะคะคุณแม่มาเลยจ้า
เนาะ
มาถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปได้นะคะวันนี้เรามีมุมถ่ายรูปนะคะหรือว่า photo booth นะคะรวมไปถึงมีเกมมาให้เล่นด้วยเป็นเกมล้วงคอโชคนะคะใครที่อยากจะมาเล่นเกมกับเราหรืออยากจะได้รับของพรีเมียมจากกะทิอร่อยดีวันนี้สามารถเดินมาตรงไม่ใช่เดินมาตรงนะเดินตรงมาทางด้านนี้เลยนะคะเลี้ยวมาทางด้านนี้นะประตูทางเข้าอยู่ทางด้านนี้นะคะน้อยนะคะเขาเรียกว่าเฉลียงนะคะมาร่วมกับบูธกิจกรรมกะทิอร่อยดีทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
มื้อนี้ รุ่นล้านแตกค่ะเพราะว่าลานกว้างมาก แล้ว FC ก็มา หลายคัก มาลุ้นล้านกันค่ะ อาลีกินข้าวกับอะไรลูก อาลีกินข้าวกับอะไร
ใช่
พี่ตุ่มมีทิช
ถ่ายรูปคนไหนเขานะถ่ายละ
ชู่ที่
ถ่ายรูปสองคนเลยใช่ไหมคะมาเลยจ้าถ่ายรูปได้เลย
อะไรอะโยอันนั้นอะไรอะ ป๊าดเพื่อนมาฟังอิงจีผักหวาน
ใช่
ป๊าดขอดูหน่อยดู เปิดถุงออก ป๊า
กลิ่นแบบฟุ้งมาก
ด ออนแบบ
สวยนะ
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปได้
เอาไป
สวย
เลยแม่
ทำเมนูอะไรแกงใส่ไข่
มาก
นะคะเดี๋ยวดังแล้วหญิง
มดแดงเหรอ
ใช่
นะช่วงนี้ยังไม่ดังนะคะถ่ายรูปกับพวกหนูได้ค่ะวันนี้ค่ะพี่โอปอนะคะโอปอเสียงสวรรค์นะคะนี่เลยค่ะนางเอกหมอลำนะคะวงใหม่นะคะวันนี้
มันอร่อยมาก
ขอตั้งสามแผ่นนะ
นะ นางเอกหมอลำวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นเวทีนะคะอยู่ทางด้านบนนะคะวันนี้
อันนี้ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะคะ
มาในบทเพลงนะคะน้องปอมารออยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวรอสักครู่ได้เลยนะคะตอนนี้เปียกปูนใบเตยของเราใกล้จะสุกแล้วนะคะใครอยากจะชิมเมนูขนมหวานวันนี้สามารถเดินมาชิมได้เลยนะแม่แจกฟรีนะคะแจกฟรีไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะวันนี้นะใครที่อยากจะชิมเมนูขนมหวานหรือใครที่ไม่เคยใช้กะทิอร่อยดีนะคะวันนี้ก็แวะเข้ามาชิมได้นะคะเป็นขนมไทยนะคะต้องบอกว่าเป็นขนมไทยหาทานยากนะเมนูนี้นะคะต้องบอกเลยว่าปกติตามร้านขนมทั่วไปนะคะไม่มีขายที่ไหนวันนี้อร่อยดียกบูธมาจัด
ใครทำนมหก ใครทำนมหก
กิจกรรมพิเศษนะคะมาจัดโซนให้เลยแล้วก็ที่สำคัญเรามีเชฟนะคะนี่เลยเชฟชุมพรนะคะ
โจถ่ายไหวพลาดแล้ว
มาแล้วเจ๊
มาแล้ว
โอ้ยอีหลี
พ่อโจมาถึงแล้ว
วันนี้บอสมาค่ะ ป้ามื้อนี้บอสมาเด้อบอสมาตรวจงานเด้อ เห็นน่ะ
แหลมนะคะอแหลมนะที่มาชิมได้นะคะกะทิอร่อยดีนะคะแจกฟรี
เปิดแม่ค้านั่งขายเสียอยู่นะครับ
แจกฟรีจ้ะคุณแม่
เอาแม่น้อย
คนติดตามไม่หน่อย
ขึ้นยางไปทั่วแท้
ขนมหวานทำจากกะทิอร่อยดีแจกฟรีค่ะมาเลยมาก่อนได้เลยนะคะ แม่มาด้านนี้เลยแม่ นะคะมาด้านนี้เลยค่ะแจกฟรีนะคะแจกฟรีด้านนี้นะคะ4,000 ถ้วยไก่ 4,000
อ๋อทีมงาน
ทีมงาน
ถ้วยนะแม่มาเลยหยิบฟรีได้เลยแจกฟรีแจกฟรีขนมหวานค่ะเปียกปูนใบเตยนะคะจากกะทิอร่อยดีนะคะ
เดี๋ยวให้หมอนยิงไข่ให้ทีเดียวเลยครับ
ผู้ชายเดินไปผู้ชายเดินไป โอ้ สุดยอดเลยพ่อเจ็ดประจันบาน
ขอบคุณครับ
<laughs>
ถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปหน่อยนะครับ ถ่ายรูปอีก
โยไปให้แม่หน่อยดูซิ เพื่อนเอามาฝากอุ๋งอิงงามงามให้หน่อย
เอาลง เอาออกมาในลงในล็อกออกมา
ไปเอาเก้าอี้มา ป้าคือดีแท้ ป้า พี่ลูกน้องแม่
แล้วคุณแบบโอ้มันนี่
โอ้
บริหารหนุ่มบ้านโก้มาเองเลยนี่
สวัสดีค่ะ มาแล
สวัสดีค่ะบอส้
ว
กูมาขึ้น กูมาขึ้นพนะ
เอาเก้าอี้มา
เอามา มานั่งนี่แหละ
สวัสดีค่ะ ป้ามื้อนี้
สวัสดีครับ
มื้อนี้บอสมา
ต้นมาเนี่ย
มื้อนี้บอสมา
จักมาหยังดอกแค่ที่สิอยู่กับงูกับผม อันนี้ก็ขวางทางงับเนี่ย
นี่พ่อโจมาแล้วนะครับ
แทนที่อยู่กับงูกับผ้าห่มว่าซั่น
ฮะ
แทนที่อยู่กับงูกับผ้าห่ม
วันนี้อบอุ่นมากนะครับพ่อโจมาแล้วนะครับวันนี้
พ่อคือบ่ผ้าห่มมานำลูกมื้อนี้
อยู่ข้างไฟมันสิบ่สอดหลาบ่
บ่บ่ชอบดอก
อย่าไปอยู่ใกล้กระรอกกระเดียอะไรลูกไปอยู่ใกล้
มันสิบ่สอดหลาดอกเนาะมันสอดมามันสอดหลาเด้
ชดเก่า
บ่คุณตายอีหลีเด้อ
ว้า เดี๋ยว
ฮะ มาพี่ เราอยากกินของส้มแหม
อยากกินของส้ม
อยากกินของดองมันสิ
เป็นกี่คนนะพ่อนี่
มานะคะ เตรียมตัวนะคะ
นอนในตีเกียรติ
เร็วๆค่ะ
เตรียมตัวไหว้พระค่ะบอสกำลังพาไหว้พระ
แม่ดู
มันโป๊ะ
มันโป๊ดากด้วย กบอะไรมีดาก
เป็นน้ำขวาแซ่บแท้เนื้อลาย บอสกำลังพาไหว้พระ
แม่ยามาพี่
อ๋อวันนี้บอสมาตรวจงาน บอส
มาเนี่ยครับ
เอ้า มีรูปบ่ขึ้นหลาย มาทำไมไม่รู้เหมือนกัน วันนะจอยแหงเขาแหงเขา เหลือแต่โอ้ยงานออกแล้ววะเนี่ยพ่อข่อย ข้าจะเห็นอันนั้นคอนเทนต์ผ้าห่มกับหมู่หลาย เนื้อหนังงานออกเบิดล่ะ โอ้ยเนาะ บอกแล้วอย่ายุ่งยากนำหมู่หลายเป็นไดบ่เชื่อ บ่อยากเฒ่าเฒ่าจ้อย บอกแล้วแม่นบ่
สมาชิกมาหมด ทุกคนยังครับ
เอาขออนุญาตไหว้พระแล้วครับพี่น้องครับ
เอาเราก็ใส่เสื้อ
ให้เวลา
อยู่ดี
สีชมพู
อีก 2
มีแฮง
คนเดียว
นาที
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
หลังจากที่